สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 นะคะ วันนี้เป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ครบรอบ 60 ปีวันภาษาไทยแห่งชาติ ความจริงนะคะ ถ้าเป็นคุณครูนะคะ เป็นคุณครูสามารถที่จะมานำความฝันเนี่ยไปสอนเด็กๆได้เลยนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของสำนวนไทยวลีสุภาษิตนะคะ เพราะว่า ตอนที่เราเรียนหนังสือเราก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการใช้ภาษาไทยไง เราก็ไม่รู้ว่าสำนวนไทยมันเป็นยังไงเนาะ แต่ทีนี้พอเราเรียนเราโตขึ้นเนี่ยเราก็รู้ว่าสำนวนไทยมันเป็นยังไงเนาะ เราก็ดูจากความฝันได้ เราเอาความฝันเนี่ยมาบอกมาสอนนักเรียนได้เลยนะคะ ว่าฝันแบบนี้นะเขาเรียกว่าผีซ้ำดำพลอยฝันแบบนี้นะเขาเรียกว่า หาเหาใส่หัวประมาณนั้นนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะนำความฝันเนี่ยไป สอนเด็กๆได้นะคะ ว่ามันหมายถึงแบบนี้นะแบบนั้นนะดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของน้องไหมแก้วให้ฟังนะ น้องไหมแก้วจะฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของสำนวนไทยที่บอกว่าหาเหาใส่หัวนะคะ ลองมาฟังความฝันของน้องไหมแก้วนะคะ
ไปโรงเรียน
ค่ะ
ครับผม
หนูไปโรงเรียน หนูไปเล่นกับหมู่
ไปเล่นกับหมู่
ค่ะ
โอ้ครับครับ
หมู่ก็หยิบเหามาใส่หัวหนู
<laughs> หมู่หยิบเหาใส่หัว โอ้ย
ค่ะ
หมู่เนี่ยอะไรคือหยิบเหาใส่หัวเนี่ยอะไรต่อครับ
หนูก็กลับบ้านไปก็ให้แม่หวีออกให้
ครับ
หนูหวีเหาลงก็มีแต่ตัวใหญ่ๆตกเปาะแปะเปาะแปะลง
ครับ อืมครับครับครับ
แม่ก็เลยหวีให้
หวีเหาออกจากหัวให้เหาจากตัวน้องไม้แก้ว
จ้ะ เหา ก็หลายตัวอยู่
ครับ
เพิ่นก็เหาบางตัวก็กระโดดหนีออกไป
กระโดดหนีออกไปข้างนอก
จ้ะ
ได้ฆ่าเหาจากตัวละน้องไหมแก้ว
หาเหา เดี๋ยวคิดกัน ประมาณ12 ตัว
ประมาณ12ตัว
จ้ะ
โอ้เอา12ตัวเนาะ
นอกนั้นกระโดดหนีออกไปหมดเลย
นอกนั้นกระโดดหนีออกไปไปเลย
จ้ะ
ครับผม เอา12ตัวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ยังไงอีกบาทนี่
ที่นี่แม่หนูกะ ไป ออกไปข้างนอกไปซื้ออาหารหนูก็นอนทาอยู่บ้าน
ครับ
หนูก็นอนทาอยู่บ้านหมูหนูก็มาหาอยู่บ้าน
ครับ
หมูที่เอาเหาใส่หัวหนูอ่ะ
อืมครับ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 
หมูหนูก็มาหาอยู่บ้านที่นี่ก็มาไก่หนูแล้วแม่หนูมาหมูหนูก็ออกไป
โอ้ ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าแนวไหนอีก
เหา มันก็เหามาในหัวเฉยๆจ้ะ
หัวหามันก็เข้าไม่หัวคือเขา
จ้ะแล้วที่ แม่ก็ปิดให้ เราก็ปิดให้ประมาณ สองได้สองตัวจ้ะเพราะว่ามันติดแค่สองตัว
หึแนวใดก่อนนะ
ขอบคุณน้องไหมแก้วแล้วก็บ่าวแอมมากนะคะ ความฝันของน้องไหมแก้วฝันดีมากก็คือตอนไปโรงเรียนน่ะก็เพื่อนไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนก็เอาเหามาใส่หัวให้เนาะแล้วพอกลับบ้านแม่ก็มาสางเหาให้แล้วก็บีบเหาให้ก็น้องไหมบอกว่ามีประมาณสัก12ตัวเนาะที่บีบได้แล้วก็มันจะมีไข่ด้วยนะบนหัวแล้วพอแม่ไปตลาดแม่ไปซื้อหาของกินนะเพื่อนคนที่เคยเอาเหามาใส่ข่าวนั้นอ่ะก็มาหามาที่บ้านอีกปรากฏว่าเอาเหามาใส่หัวอีก ฝันของน้องไหมแก้วเนี่ยก็จะหมายถึงสำนวนไทย ที่บอกว่าหาเหาใส่หัวซึ่งจริงๆน้องไม่ได้เป็นคนไปหาเหาใส่หัวนะเพราะว่าน้องอยู่เฉยๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าสำนวนไทยอ่ะมันไม่รู้จะ แปลความให้ยังไงนะไม่รู้ว่าจะสร้างเรื่องให้ยังไงก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้น้องไหมแก้วเนี่ยมีคนเอาเหามาใส่หัวเพื่อจะแปลว่าลนหาเรื่องเดือดร้อนรำคาญนะมาใส่ตนเพราะว่าจริงๆน้องเปล่านะน้องไม่ได้หาเรื่องมาใส่ตัวนะคะน้องก็อยู่เฉยๆของน้องนั่นแหละ มีคนนั่นแหละมาหาเรื่องน้องเองแบบนั้นนะคะแล้วคุณแม่ที่ไปตลาดไปหาซื้อข้าวของนะคะเขาหมายความว่าหากินด้วยลำแข้งนะคะเป็นสำนวนไทยนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของ วันภาษาไทยแห่งชาติในแต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยการใช้วลีการใช้สุภาษิตนะคะ แล้วทีนี้นักเรียนน้องไหมแก้วเนี่ยไปเป็นนักเรียนนะคะไปโรงเรียนโรงเรียนก็อาจจะหมายถึงวันประถมศึกษาแห่งชาติซึ่งก็คือวันที่25พฤศจิกายนของทุกปีนะคะที่มีเหาก็คือเหา5หัว5อย่างนั้นนะคะเขาเรียกว่า55ก็คือ2552ตามนั้นเลยนะคะ แล้ว เลขฝันเนี่ยก็คือเลข10เลข17นะคะเลข17แล้วก็เลข592295นะคะเหมือนเดิมเพราะว่าเราดูจากเลข5ตรงนี้ก็ได้นะคะอันเนี้ยเนี่ย25เนี่ย25คือวันประถมศึกษาเราก็เลยจะเป็นเอา529 29ก็คือวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะส่วนเลข17ก็เหมือนเดิมนะคะก็คือมาจาก เลข 17 ก็มาจากมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ เห็นไหมจะมีเลข 7 แล้วก็วันภาษาไทยแห่งชาติ แล้วก็จะมีวันผ้าไทย แล้วก็จะมีวันอื่นๆนะคะ แล้วเลข 12 ก็จากมอเตอร์ไซค์ของเสี่ยป๊อกเลยนะคะ ผีซ้ำดำพลอยมอเตอร์ไซค์เลข 12 ก็คือเลขนี้นะคะ เลข 1 กับเลข2นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ